ครับ
กี้มันบ่ได้เจริญในน้ำร้อนใต้ทะเลหน่อยๆมองไหนยังมีคนให้ดีอยู่เกาะสมุยแห่งล้อมแหลมล้อมแหลมเนาะหน้าทุ่งหน้าท้องยังบ่มีนี่ดีแต่เกาะสมุยนะท่องเที่ยวแต่ก็บ่มีผมไปเห็นตั้งแต่สมัยบ่ทันมีฟารีผมบอกมาอย่างไม่รอโบราณ ไปน้ำพวกเขาน่ะจะไปเห็นเขา
เออเป็นมือปิดกล้อง เอฟ ซี เพิ่นสิเห็นบ่ อ่ะ
คุณพ่อพร้อมหรือยังนี่ครับ
เดี๋ยวครับกำลังเอาหากระดาษเอากระดาษอยู่ครับ
โอ้
อ่ะ
ผมคิดว่ามันที่เขาเที่ยวนี่เพราะว่าผม
จับกันเลย
จับเลย
โอ้ย เอา
ที่จับผิดหลักก็คือ เอาใส่ซีเอาอย่างไปฝุ่นแต่ถ้าเอาไปใส่อีกตัวนึงไปมันก็เลยบ่เข้ากัน นี่แหละคุณพ่อว่าที่จริงก็เลขวิ่งมันก็ได้เข้าทางมันอยู่ดอกแต่ว่าเวลาจับใส่กันนี่แหละปัญหามันเกิดจากจับ หลักบ่บ่ถูกหลักนี่ล่ะ ให้ก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาหางเธอเพิ่นโดนใจก็จังให้เพิ่น ไปจับมือไปเสี่ยงดวงเบิ่งอะดอก
อัน บนบนวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
ครับผมสิเอาเป็นเลขวิ่งอยู่น้องกันมันมีเลข สามโอ้เด้อมันอาจจะวิ่งกันในหันเด้อคุณพ่อเด้อมีเลขสองเลขเก้าเลขเด้อ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
จำโต เมื่อเมื่อกี้เลขวิ่งผมว่าเข่าดอกแต่ว่า
อันเลข อันเลขวิ่งอันเลขวิ่งตัวไหนครับ
จับ นี่ครับ
เลขวิ่งตัวไหนครับ
มีสองมีเก้ามีหก จะวิ่งกันในเด้อคุณพ่อ
เอา เอามี อันจักตัวก็ครับนี่
มีสามตัว
ตัวไหนเนี่ยครับ
มีสอง
ครับ
มีเก้า มีหก
ครับ
ครับบนล่างน้ำกันเด้อคุณพ่อนี่เด้ออันนั้นในในเลขเป็นนั้นสามโอ้นี่วันนี้ผมจะจับคู่ให้
โอ้อันนี้อันนี้เป็นเลขอันนี้เป็นเลขวิ่งอันนี้เป็นเลขวิ่นบ่ครับนี่
ครับมันสิวิ่งในกันนี่เป็นทั้งเลขวิ่งเลขวิ่งนั่นแหละแต่ว่าเลขตรงนี้มันสิมันอาจจะกอดข้อกันนะอาจจะเป็นสองเก้าหรือสองหกหรือเก้าหกไปสินะหรือหกสองไปสินะ
ครับ
อันนี้ผมจะจับคู่มีเลขผลมีหาสอง
ครับ
สองแล้ววันนี้ก็หกสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เรียกผลหกสองคู่ที่สอง
มันมีมันมีหกสองครับ
มีห้าสองหกสอง
มีห้าห้าสอง
หกสอง
หกสอง
ครับแล้วก็หกสี่
หกสี่
สองแปด อันนี้เลขบนนี่วงกลมนี่ล่ะเลขกันหาสอง
มีสี่มีสี่คู่นี่บ่ครับนี่
พอเลขบนนี่นี่ล่างผมว่าท่านไหนวงกลมหาสองกับหกสองบนเท่านี้
โอ้อันนี้เลขบนบ่ครับนี่
บนได้ดิ
วงกลมห้าสอง กับหกสอง
อันนี้ล่างอันนี้คุณพ่อล่างสองตัวล่างแบบนี้
อันวงกลมตัวไหนครับ
ห้าสองหกสอง
อืม
ห้าสอง
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ปากปอปากกาหลุดออกไปดันเลย โอ้ย วงกลมตัวไหนก่อน
ห้าสองหกสอง
เออมันมีคนสี่ตัวนะมีห้าสองหกสองหกสี่สองแปดแล้วก็วงกลมห้าสองหกสอง
ครับ
เออแล้ววันนี้คุณพ่อก็ไอ้ล่างวันนี้ล่างสี่ตัว ผมให้บนสี่ตัวล่างสี่ตัวแล้วเลขสองตัวนะคุณพ่อ
ครับ
นั่งวันนี้มีสองเก้า สองสี่
สองเก้า
ครับ
สองสี่ ครับ
เก้าสอง
แล้วก็
เก้าสอง
ครับ ซื้อออกแล้วผมคำที่ตัดออกมันกับยางลังเส้นเลยเอฟซีมันบอกกลับเพราะว่าเลขมันกลับจังสั้น
ครับ
แล้วก็เจ็ดเก้า สี่ตัวละล่างก็ได้วันนี้วงกลมสองสี่
เจ็ดเก้า
ครับวงกลมที่สองสี่
สี่สองเก้า บานนี้พี่ให้เลขสามตัวเป็นสี่หางเด้อเอาไปรวยเลยเนี่ย ตัวผมจะจับให้มีสี่หาง
อืม
เก้าห้าสอง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เพราะว่าผมเขียนเต็มหน้ากระดาษล่ะ ผมเขียนก็ต้องเอาใบไม้ครับ
อันคุณพ่อพ่อเขียนเป็นแถวไปแถวมันพ่อ อันเขาแถวของอัน บนสามอ่ะ
เต็มหน้ากระดาษละผมต้อง เดี๋ยวเปลี่ยนใบไม้ก่อนครับ
เขียนยาวลงมาทางใต้มันยังเมืองง่ายคุณพ่อ เขียนยาวไปทางยาวตามมาทาง มันมันเป็นอย่างไรละลายขยายแล้วกันเขียนเป็นแถวลงทางใต้นี่
เอาครับบนอันสามตัวมีตัวใดครับ
แต่สามตัวมีเก้าห้าสอง แล้วก็สี่หกสอง อ่าแล้วก็สองหกสี่ แล้วก็เก้าสองแปด
สอง
หกสี่
หกสี่
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด ตัวนี้เด้อคุณพ่อเด้อวงกลมสองหกสี่ เก้าห้าสองเด้อ
วงกลุ่มสองหกสี่
กับเก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เตามที่จริงถ้าผมจับสูตรว่าถ้าเอาเป็นสี่สูตรมันก็เบิ่งง่ายๆล่ะมันก็ถ้าออกสี่ตัวมากก็เป็นสองเก้าห้าสองแม่นว่าล่ะสูตรต่อมาเนี่ยก็ถ้าเป็นสี่ตัวก็เป็นสองสี่หกสอง ต่อเก้าสองหกสี่ต่อมากับเจ็ดเก้าสองแปดจังซี่นะคุณพ่อบาทแยกออกมากับบนล่างก็ตามนี่แหละตามที่ผมเห็นให้นี่ล่ะ
ครับ
ครับครับ คุณพ่ออยู่ทวนบ่เนี่ย
บอครับ
ผมจะอ่านทวนให้เด้อ
ครับ
เดี๋ยวมันเลขหลายตัวยังสับสนเนาะตัววงกลมกันนั่นละเน้นๆที่ผมเรียนให้นั่นละเด้อผมจะเน้นให้มีสองเก้าหกเลขสามตัวนี่มันเป็นทั้งเลขวิ่งเป็นทั้งเลขวิ่งอยู่น้ำกันล่ะบางที่มันกัสิขอคอกันตามสูตรเนาะ นี่จับตัวให้มีเลขบนห้าสอง สอง หกสี่สองแปดแล้วก็วงกลมห้าสองหกสอง ล่างผมจับคู่ให้สี่ตัวคือกันมีสองเก้า แปด เก้าสองเจ็ดเก้าแล้วก็วงกลมสองเก้า สอง ต่อมาเนี่ยกลับไปเลขตัว เก้าห้าสอง สี่สองสองหกสี่เก้าแปดวงกลมเก้าห้าสองสองหกสี่โอเคพอคุณพ่อ
ครับ
ครับจากไหนก็ขอให้โชคดีเด้อ เอฟ ซี กระดาษวีหน้าบางเด้อคุณพ่อกระดาษขอให้ร่ำให้รวยเดินทางไกลไปทางมาขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้เจริญเจริญเด้อโชคดีนะคุณพ่อเด้อ
ครับ ขอบคุณครับผม
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้ของเซียนผาสุก เลขวิ่งบนล่างของเพิ่น มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งสองเก้าหกได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่ให้อันนี้คือบนนี่ ห้าสองหกสองหกสี่สองแปดอันนี้คือบนได้อพี่น้อง เพิ่นวงกลมเน้นให้คือห้าสองหกสอง ส่วนล่างก็ สองเก้า สองสี่เก้าสองแล้วก็เจ็ดเก้าเพิ่นวงกลมให้สองสี่ได้อพี่น้องอันนี้ล่าง ของเซียนผาสุกได้อพี่น้องได้อเพิ่นได้เขียนซื้อ เอาบ่เขียนซื้อไปหยังเบาแล้ว เบาอยู่ ส่วนสามตัวบนนี่ก็คือ เก้าห้าสองสี่ หกสอง สองหกสี่เก้าสองแปด เพิ่นเน้นให้เก้า ห้าสอง แล้วก็ สองหกสี่อันนี้คือตัวเน้นชุดสามตัวได้อพี่น้องได้อชุดสามตัวพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาทั้งสามตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาโชคหมานกันสู่ผู้สุขคนมือแรกในสองทุกเพิง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม